จังหวัดตราดมอบใบประกาศรับรองตำบลเกาะกูดและตำบลเกาะหมากของอำเภอเกาะกูดครับให้เป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าครับ นายณรงค์เทพเสนารองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการรับรองท้องถิ่นปลอดโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี 2566 ครั้งที่ 1 พร้อมทั้งจัดให้มีการลงนามรับรองท้องถิ่นทั้งสองพื้นที่ก็คือตำบลเกาะกูดและตำบลเกาะหมากอำเภอเกาะกูดเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้ารวมทั้งจัดให้มีพิธีมอบใบประกาศรับรองอำเภอปลอดโรคพิษสุนัขบ้าโดยนายนนท์สุวัจนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากเป็นผู้แทนการรับใบประกาศรับรองที่ห้องประชุมไพลินโรงแรมเอวาดาตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราด ซึ่งตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมมือการดำเนินโครงการการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยและสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดและองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากผ่านเกณฑ์การประเมินจากคณะกรรมการประเมินและรับรองพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าระดับอำเภอเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงจัดให้มีพิธีมอบใบประกาศรับรองให้กับทั้งสองตำบลในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามในปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ได้มีการนำบทเรียนในการขับเคลื่อนอำเภอเกาะกูดปลอดโรคพิษสุนัขบ้าไปใช้ขับเคลื่อนให้อำเภอเกาะช้างซึ่งก็เป็นพื้นที่เป้าหมายในการประกาศเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในลำดับต่อไปครับ